สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจ สองวันนี้สองวันที่ผ่านมายุ่งมากจริงๆต้องขออภัยไม่ได้มาส่งพลังใจให้กับทุกคนในช่วงกลางวันนะคะ เราก็มาเจอกันตอนเย็นนะคะ คิดถึงกันไหมเอ่ยนะคะ topic ของเราวันนี้เราจะมาดูซิว่า หัวใจของเขาเป็นยังไงนะตอนนี้นะคะสามภาพให้เลือกเหมือนเดิมค่ะโฟกัสที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม ทำสมาธิให้นิ่งนะคะดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้นเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคนนี้เลือกภาพที่หนึ่งนะคะกับ topic ของเรานะคะ หัวใจเขาเป็นยังไงนะตอนนี้นะคะเรามาดูซิส่อง energy เขาดีกว่านะคะ หัวใจเขาเป็นยังไงนะตอนนี้ ของคนกองที่หนึ่งค่ะ สามเหรียญนนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นนักวิศวกรนะคะนักออกแบบนักวางแผนนักพัฒนานะคะเป็นคนคิดมากเหมือนกันคิดเยอะเหมือนกันจะทำอะไรมีการวางแผนนะคะ เขาอยากพูดคุยปรึกษาหารือกับคุณเจ็ดถ้วยเขาคิดถึงคุณเห็นไหมคะ หัวใจเขาคิดถึงคุณหัวใจเขามีคุณ <laughs> เขาอยากสัมผัสหัวใจของคุณเห็นไหมเอ่ยนะคะเจ็ดถ้วยการกำลังคิดอะค่ะเขากำลังคิดหนทางหาวิธีนะคะ คิดหาทางออกนะคะอยากพูดคุยปรึกษาหารือกับคุณนะคะการวางแผนการคิดจินตนาการไปถึงอนาคตนะคะว่าจะทำอะไรทำยังไงดีแล้วก็มีความคิดถึงมีการส่องหาคุณนะคะอย่างแน่นอน หนึ่งไม้เท้า passion ของธาตุไฟนะคะ หัวใจเขารู้สึกว่ามันร่ำร้องมากๆเลยนะคะเป็นดั่งไฟลุกโชนเลยในใจที่เขาอยากต้องการที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ passion ของการเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆการพูดคุยนะคะให้เกิดความชัดเจนการพูดคุยติดต่อสื่อสาร การทำอะไรที่มัน สัมผัสแล้วก็จับต้องได้จริงๆอยากทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆเช่นอยากที่จะพูดคุยก็อยากจะพูดคุยแบบ เจอกันจริงๆแล้วก็ พูดคุยกันให้ชัดเจนไปเลยอะค่ะว่าว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าความรู้สึกภายในใจมันรู้สึกมีความคิดถึงมีความ มีความรุ่มร้อนอยู่ภายในใจว่าเขาอยากที่จะคุยกับคุณมากเลยนะคะ เจ็ดถ้วย เฝ้ารอโอกาสนะคะกำลังคิดนะคะ เจ็ดถ้วยการรอการประมวลผลนะคะ การเก็บเกี่ยวในเรื่องของความรู้สึกนั่นเอง เหมือนกับว่า เขารอว่าเมื่อไหร่ The Hangman รอเมื่อไหร่ที่จะถึงวันแล้วก็เวลานั้น เพราะว่าเขาอยากที่จะคุยกับคุณ อยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกับคุณ อยากที่จะปรึกษาหารือนะคะกับคุณ แล้วก็คิดกับคุณ หัวใจมันรู้สึกกับคุณแบบอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าเริ่มต้นการพูดคุยอะไรกันแบบนี้นะคะ The Hangman การนิ่ง การรอคอย ทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่รอคอย ได้แต่เฝ้ารอวันแล้วก็เวลานะคะ The Hangman ขออีกหนึ่งใบค่ะ ตัวตนของเขาออกมาแล้วนะคะ ธาตุน้ำนะคะ King of Cups คือความที่เขาเป็นคน เป็นคนคิดมากนะคะ เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนลังเล ในความคิดของตัวเอง เขาเหมือนกับเขาไม่มั่นใจหรือว่าอะไรสักบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นคนที่คิดไปไกลมากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ถ้าอะไรยังไม่ ยังไม่ รู้สึกว่าจังหวะที่ดีหรือว่าอะไรที่ดี เขาก็ยังไม่ทำ ไม่ลงมือทำ เป็นคนคิดมาก เป็นคนอ่อนหวาน อ่อนไหว เป็นคนโรแมนติก friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะ รักธรรมชาติ รักสัตว์นะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์เรื่องของทั้งอารมณ์ทั้งทั้งเหตุผลควบคู่กันไปนะคะ จิตใจนะคะ มีความรุ่มร้อนเร่าร้อนอยู่ภายในใจ แต่ก็มีเหตุผลทั้งเหตุผลทั้งความรู้สึกนะคะ หัวใจรู้สึกแบบนี้ ความคิดก็รู้สึกแบบนี้นะคะ ความคิดก็คิดแบบนี้ จะต้องแบบมีเหตุผลมา ลบล้างกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ อะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันจะต้องคิดให้มากๆ คิดและตรึกตรองแล้วก็ตกผลึกให้ success ก่อนถึงจะทำอะไรนะคะ แบบนั้น เป็นเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยตัวตนของเขา King of Cups นะคะ เป็นคนที่อย่างที่บอกไป เป็นคน sensitive ด้วยนะคะ บางครั้งเป็นคน sensitive เป็นคนจิตใจดี อ่อนโยน อ่อนหวาน แล้วก็อ่อนไหว <laughs> นะคะ อาจจะเห็นบางครั้งเขาดูมุ้งมิ้งนะคะ ฟรุ้งฟริ้ง เพราะว่าเขามีความ เขามีความรู้สึกแบบ แบบ น่ารักอยู่ในตัวนะคะ มีความรู้สึกอบอุ่นนะคะ ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนน่ารักอยู่ในตัว เป็นคนคิดดีนะคะ คิดบวกประมาณนี้นะคะ เป็นหนุ่มที่แบบ เอ่อ ยิ้มสดใสยิ้มอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เขาก็จะดูเป็นคนที่ friendly นะคะ มีทั้งเหตุผลควบคู่กันไปนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่เหตุผลอย่างเดียว มีอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดี และเป็นคนจิตใจดีมากๆนะคะ เป็นดัง เขาจะแบบนิ่ง นิ่งและอยู่บนบัลลังก์ที่เป็นคลื่นน้ำสยบความรู้สึกของตัวเองได้นะคะ จิตใต้สำนึกของเขา เพราะฉะนั้นถึงเขาจะมีอารมณ์ยังไง แต่เขาก็สามารถสงบอารมณ์นั้นด้วยเหตุผลของเขาได้นะ เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นธาตุลมหรือธาตุน้ำนะคะ เป็นทั้งคนมีเหตุผลนะคะ เหมือนกับว่า แต่เขาก็อยากที่จะเผชิญนะคะ อย่างที่บอกเป็นหนึ่งไม้เท้า การเผชิญหน้านะคะ ในส่วนของการเผชิญหน้าแบบตรงไปตรงมานะคะ ก็จะแตกต่างกับราชา กับราชาน้ำ เอาไม่ใช่สิ จะแตกต่างกับราชาดาบนะคะ ที่จะมีเหตุผลสุดโต่งนะคะ แต่ราชาถ้วยจะมีเหตุผลแล้วก็อารมณ์ควบคู่กันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็นทั้งลมเป็นทั้งน้ำในตัวนะคะ ธาตุเขานะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เป็นอารมณ์ของหัวใจของเขาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เขามีความรู้สึกของการรอคอย มีเรื่องของอารมณ์นะคะ แพชชั่น อารมณ์ที่มันลุกโชนภายในจิตใจของเขา แต่มันมีความยับยั้งด้วยเหตุผลคือการต้องรอคอย รอคอยการพูดคุย การปรึกษาหารือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ แม้จะคิดถึง แม้จะส่อง แม้จะหาอะไรก็ตามแต่ ก็ยังมีเหตุผลเข้ามาคู่กับอารมณ์ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นหัวใจของเขายังรู้สึกคิดถึงคุณ ยังรู้สึกอยากที่จะปรึกษาหารือหรือว่าพูดคุยกับคุณนะคะ แพชชั่น หนึ่งไม้เท้าของการเริ่มต้นทำอะไรที่มันชัดเจน แล้วก็เป็นการรอคอยนะคะ ของราชาถ้วยผู้นี้นะคะ Message คุณได้ slow down นะคะ ใจเย็นๆนะคะ แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่สามารถใจร้อนได้เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน อะไรก็ตามแต่ทุกอย่างต้องใจเย็น ปล่อยให้มันเป็นไป อะไรที่มันลงลงตัวมันก็จะใช่ เงินถ้าเรายังไม่รู้สึกว่ายังเก็บไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเราใช้ไปจังหวะที่ดีพอมีมีอะไรงอกเงยขึ้นมาเราก็สามารถเก็บแล้วก็ออมได้นะคะ เพราะฉะนั้นงานก็เหมือนกันนะคะ งานที่อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวถ้าเรามีการพัฒนาตัวเองมากขึ้น การปรับเปลี่ยนงาน เดี๋ยวเราจะเจองานที่เข้ากับเรา แล้วก็ทำให้เรามีความสุข ทุกอย่างต้องใช้เวลา ใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะฉะนั้นจงมีความสุขกับตัวเองให้มากๆ เพราะถ้าเรามีความสุขกับตัวเองมากๆ แล้วเรา positive ยังไงเราจะต้องเจอสิ่งดีๆแน่นอน แล้วก็สิ่งดีๆจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะยังไงนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทุก ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มีความสุขมากๆนะ มาส่องพลังงานให้เท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พูดผิดพูดติดขัดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ หัวใจเขาเป็นยังไงนะตอนนี้นะคะ เรามาดูซิ Energy ของคนกองที่สองนะคะ เขาคนนั้น หัวใจเขาเป็นยังไงคะตอนนี้ หนึ่งไม้เท้านะคะ passion ของธาตุไฟ ความเร่าร้อน ความลุกโชนภายในใจมันระอุไปหมดเลย มันต้องการที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆ มีความคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ การตั้งใจรอคอยนะคะ เป็นการตั้งใจรอคอย อย่างลุกโชนนะคะ เร่าร้อนในทรวงนะคะ The Chariot ค่ะ คนที่เป็นคนทางไกล ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษานะคะ เขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ เป็นคนที่ มุ่งมั่น ใจเข้มแข็ง จิตใจเด็ดเดี่ยวมากๆนะคะ มีความตั้ง ตั้งใจ ตั้งอกตั้งใจมากๆเลย ที่อยากเดินทางมาหาคุณ อยากพบเจอกับคุณมากๆเลย อยากที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ แล้วก็แน่วแน่หนักแน่นมากหัวใจนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่พลังงานนะคะ มันแน่วแน่หนักแน่นมากจริงๆนะคะ เด็กถือไม้เท้า passion สุดๆของ เอ่อความตั้งอกตั้งใจนะคะ มากๆเลยจริงๆ อยากให้มันเริ่มต้น อยากทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่มัน มันเป็นไปได้และมันสัมผัสได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า จะได้อะไรอีกนะคะ สาม เด็กถือไม้เท้า รอการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขารอการเปลี่ยนแปลง รอความพัฒนา ความสัมพันธ์แบบ รุนแรง เร่าร้อนมากๆเลยนะคะ มันเป็น passion ของความรุนแรง ความเร่าร้อนมาก คนกองที่สองนะคะ หัวใจเหมือนหัวใจมันเรียกร้องมากๆเลยนะคะ คือเด็กถือ เด็กถือไม้เท้าอะก็เป็น passion ของการ การที่อยากที่จะออกไปผจญ ผจญภัยนะคะ แรงบันดาลใจใหม่ๆ การเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ พัฒนาสิ่งใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงคือเราเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง ความต้องการพัฒนาความสัมพันธ์แบบรุนแรงแบบออกจะวัยรุ่น ออกจะแบบ วัยรุ่นเหมือนกับเวลาเราที่แบบชอบใครแล้วก็ตกหลุมรักใครมากๆ เราคงจะอยากที่จะเข้าใกล้ให้มันมากที่สุด แล้วก็มีความใจร้อนอะไรแบบนี้นะคะ คือ คือรักมากก็อยากที่จะเหมือนกับ ผจญภัยที่มีเรื่องตื่นเต้นอะไรตลอดเวลานะคะ เหมือนเป็น เป็น passion ของการ การต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันเร่าร้อนแล้วมันลุกโชนแล้วมันระอุมาก มันมุ่งมั่นมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กถือดาบออกมาเป็นการ เอ่อ รอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยมากๆเลยนะคะ หัวใจมัน มันรุ่มร้อนแล้วมันเร่าร้อนมากๆนะคะ เด็กถือดาบ การรอคอยนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยแล้วก็การเคลียร์นะคะ เด็กถือเหรียญ โอ้โห passion ของ ของเด็กออกมานะคะ ทั้ง ทั้งสามใบเลยนะคะ เด็กถือเหรียญก็เป็นอะไรที่เขาต้องการที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันสัมผัสแล้วก็จะจับต้องได้จริงๆนะคะ เหมือนกับว่าถ้าได้คุยได้พูดคุยกันนะคะ อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็น ให้เป็นเรื่องจริง สัมผัสได้จริงๆ แล้วก็มั่นคงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆนะคะ อยากที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริง ไม่อยากให้มันทำ ไม่อยากให้มันเป็นไปเหมือนกับความฝันลมๆแล้งๆอะไรแบบนั้นนะคะ เขาอยากคุยนะคะ พูดคุยกับคุณ เคลียร์ปัญหาเรื่องราวนะคะ ใจคุณกับเขา เพื่อที่จะได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะ สัมผัสได้แล้วก็จับต้องได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเป็น passion ของความ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เกิดขึ้นจริงๆนะคะ ภายในใจของเขา เพราะฉะนั้นเขาอยากพูดคุยกับคุณมากเลยนะคะ การตั้งอกตั้งใจเป็นความตั้งใจจริงๆ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าการที่จะได้พูดคุยกันนะคะ เพราะฉะนั้น ไพ่สวยงามมากๆ หัวใจมันร่ำร้องจริงๆนะคะ แล้วก็เร่าร้อนมากๆเลยนะคะ เป็น เป็นดั่งไฟที่มันสุมสวง การที่อยากได้เจอนะคะ การ passion ของการรอคอยที่ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ การพูดคุยกับคุณ เรื่องราวกับคุณนะคะ ให้มันเคลียร์ แล้วก็อยากทำอะไรที่มัน ชัดเจนนะคะ สามารถที่จะ ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆ ว่าเรามาคุยกันซิว่าความสัมพันธ์ของเรานะคะ จะเป็นไป ไปได้หรือเปล่านะคะ มาคุย มาเคลียร์ มาตกลงกันนะคะ ว่าเราจะก้าวเดินต่อไปแบบไหนดีในความสัมพันธ์ของเรานะคะ ประมาณนี้ที่หัวใจเขา หัวใจเขานะคะ เป็นยังไงนะตอนนี้นะคะ ร่ำร้องมากๆเลย อยากพูดคุยกับคุณนะคะ อยากเข้ามาเจอกับคุณ อยากมี passion การเริ่มต้นหรือว่าการทำอะไรใหม่ๆ การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ message คุณได้อะไรนะคะ ก็ธรรมชาตินะคะ บางทีได้ ได้มองออกไป ได้มองเห็นธรรมชาติความรู้สึกที่แท้จริง มันก็เป็นอะไรที่ ที่สดชื่นนะคะ ไม่ว่ายังไงนะคะ มันจะไปลงตัวแล้วก็ เจอกันในวันที่ใช่เวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ passion หัวใจ อันนี้ของเขาคือตั้งใจอยากที่จะเจอคุณอยากเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากเคลียร์อยากติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานั่นเอง นี่คือหัวใจที่เขาร่ำร้องนะคะ แล้วก็หัวใจเขาเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการตั้งอกตั้งใจรอจริงๆนะคะ คนกองที่สอง ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า มาส่องพลังงานให้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ หัวใจเขาเป็นยังไงนะ ตอนนี้เรามาดูซิ หัวใจเขาเป็นยังไงนะ ตอนนี้นะคะ ของคนกองที่สาม หนึ่งไม้เท้า <laughs> เอ๊ะ ทำไมหนึ่งไม้เท้าออกมาทุก ทุก ทุกใบเลยนะคะ แล้วก็ The Chariot นะคะ เหมือนกับคนกองที่สองเลยนะคะ คือไพ่เด้งออกมาเองนะคะทุกคน โอ้โห คนกองที่สาม ไพ่เด้งออกมาเอง แล้วเป็นไพ่ passion ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็น passion ที่มัน มัน เอ่อ รุ่มร้อนแล้วมันเร่าร้อนมาก คือหนึ่งไม้เท้าเป็นอะไรดั่งความลุกโชนภายในจิตใจ The Chariot คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา แล้วก็อัศวินไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้น passion ของธาตุไฟนะคะ อัศวินไม้เท้าผู้ซึ่ง คุณกับเขาต้องมีอุปสรรคกันเกิดขึ้น คุณกับเขาต้องมีเรื่องราวอะไรกันหรือเปล่า หรือเนี่ยเขายังไม่ยอมนะคะ เขาพร้อมลุยนะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไร จิตใจเขายังมุ่งมั่นและเขาสู้มากๆเลยอะค่ะ เหมือนกับว่าเขารอคอยอยู่นะคะ รอคอยจังหวะ หรือว่ารอคอยอะไรอยู่ ความตั้งอกตั้งใจนะคะ ที่จะได้เจอ ที่จะได้จีบคุณ ที่จะได้เข้ามา flirt นะคะ เข้ามาจีบคุณ เข้ามาเริ่มต้น หรือว่าทำอะไรใหม่ๆกับคุณ ดั่งไฟที่มัน ที่มันระอุภายในใจความร้อนใจค่ะ ความร้อนใจ ความร้อนรน นะคะ แม้มีอุปสรรคยังไงอัศวินไม้เท้านะคะ พร้อมลุยไปต่อ ไม่กลัวสิ่งใด และพร้อมฝ่าฟันด้วยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แม้ แม้จะมีอะไรมาขวาง ไม่สนใจนะคะ คนคนนี้มุ่งมั่นมุทะลุมากๆนะคะ ด้วยความที่จิตใจเข้มแข็งแน่วแน่นะคะ อยากจะทำอะไรคือต้องทำ แล้วก็ต้องประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ ดื้อดึงนะคะ Lover ค่ะ เขาผูกพันกับคุณนะคะ เขา เขาตกหลุมรักคุณนะคะ เขาชื่นชอบคุณนะคะ เพราะฉะนั้นความ ความรักนะคะ ความรักมันอยู่ภายในหัวใจ รักเอ๋ย รักเธอเหลือเกิน รักเอ๋ย หลง หลงเธอเหลือเกิน ตกหลุมรักไปแล้ว คุณกับเขาอาจจะมีความห่างไกลนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าอาจจะมีความแตกต่างกัน นะคะ แล้วก็อาจจะมีความแตกต่างแต่มีความเหมือนกัน คุณสองคนอาจจะรู้สึกว่า ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เขาต้องตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าตัดคุณไม่ขาด แล้วเขาก็ผูกพันกับคุณนะคะ ความรู้สึกภายในใจมันยังเร่าร้อนรุ่มร้อน ว่ารัก ว่าคิดถึง ว่าอยากมาหา อยากเจอ อยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อยากที่จะเข้ามาจีบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกว่ามัน มัน มันรุ่มร้อนแล้วมันเร่าร้อนมากๆนะคะ มีแต่ passion ของการที่รอคอยมาเจอ ความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาจีบคุณ ที่จะเข้ามา พร้อมที่จะลุยนะคะ ในเรื่องของอุปสรรค ยังคงตั้งใจ ยังคงไม่ยอมแพ้นะคะ มันเป็น passion แบบนั้นนะคะ Temperance นะคะ การปรับความเข้าใจ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ Temperance การปรับความเข้าใจ อะไรที่มันทิ้งระยะห่างออกไปนะคะ ขออีกหนึ่งใบซิ Temperance แน่นอน ห้าไม้เท้าค่ะ เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณ เพราะว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีการทะเลาะ มีการเถียงกันเกิดขึ้นนะคะ มันมีปัญหากันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณ เขามีความรู้สึกกับคุณอยู่ เขายังตัดคุณไม่ขาด นะคะ เขารู้สึกว่า มันมีอุปสรรคนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคของ เรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ รู้สึกว่ามัน มันเป็นปัญหา มันเป็นอะไรที่เป็นขวากหนามนะคะ แล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นหัวใจที่เขาต้องการคือการได้เข้ามาหาคุณ เข้ามา ปรับความเข้าใจกับคุณ เข้ามาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณ เดินทางมาหา เดินทางมาเจอนะคะ มันมีความผูกพันอยู่ในหัวใจ มันรู้สึกว่าตกหลุมรัก หรือว่ามันชื่นชอบคุณมากๆนะคะ มันยังรู้สึกตัดคุณไม่ขาดเลย เพราะฉะนั้น สิ่งสิ่งนี้ก็คือ เขาคงจะแบบ ไม่ยอมที่จะ ไม่คุยหรือไม่ไม่เคลียร์นะคะ ขออีกหนึ่งใบซิ Six of Wands นะคะ <laughs> แน่นอนเขาอยากมา ชนะหัวใจของคุณนะคะ เขาอยากที่จะให้คุณได้ใส่ชุดสวยๆนะคะ ใส่ชุดงามๆ มีวันเวลาที่ดี หกไม้เท้า การได้เฉลิมฉลองนะคะ การได้แต่งงาน หรือว่าการได้พัฒนาความสัมพันธ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ เพราะว่าเขาอยากเข้ามาจีบคุณ เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันอะไรที่ชัดเจน และมันจับสัมพันธ์แล้วก็จับต้องได้จริงๆนะคะ เป็นไปได้จริงๆ เพราะฉะนั้นอยากเดินทางมาหาคุณเหลือเกิน อยากมาพิชิตหัวใจของคุณเหลือเกิน เพราะว่ามันมีความรู้สึกของการ ที่แม้มีอุปสรรคอะไรก็ไม่ยอมแพ้นะคะ Lover แล้วก็คุณกับเขา มันเป็นความรู้สึกของ Destiny จริงๆนะคะ ที่ทำให้คุณได้กับเขาได้มาเจอกัน แม้มีความห่างไกล แม้มีความแตกต่างก็ยังมาเจอกันได้ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะ เข้ามาชนะหัวใจของคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากเข้ามาชนะหัวใจของคุณเหลือเกิน แล้วก็มาปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณเหลือเกิน อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นช่วงเวลาที่ดีๆนะคะ อยากทำให้คุณมีความสุข นะคะ เพราะฉะนั้นอยากทำให้คุณใส่ชุดสวยๆด้วย สวยที่สุดในชีวิตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุยกันแล้วเรื่องราวระหว่างคุณเขามันเป็นยังไง นี่คือ ความในใจของเขา ความตั้งใจของเขานะคะ หัวใจเขาเป็นยังไงนะตอนนี้นะคะ คนกองที่สามนะคะ message คุณได้นะคะ wish ก็คือเหมือนกับว่า คุณสามารถที่จะอธิษฐานนะคะ หรือ อธิษฐานหรือว่านึกถึงอะไรก็ได้ในจิตใจของเราอะค่ะ ให้มันให้มันมีความสุข ให้มัน มีความอิ่มเอิบภายในใจมากที่สุด เราสามารถอธิษฐาน เราสามารถที่จะร้องขอ เราสามารถที่มีความฝันได้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในใจของเราเลย เพราะมันทำให้เรามีความสุข แล้วเราก็มีมันความสุขนั้นมันจะเป็นพลังให้เราได้นะคะ มีภูมิต้านทานในการที่จะผลักดันสิ่งลบๆออกไป ทุกคนต้องได้เจอสิ่งลบๆแน่นอนในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม บางทีมันกระทบจิตใจเรา ทำให้เรารู้สึกนอย ทำให้เรารู้สึกเศร้านะคะ รู้สึกไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา กลับมาโฟกัสพลังงานบวกมากขึ้น เราจะมีความสุขมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งลบก็คือสิ่งที่เราคิดเก็บมาใส่ใจ เราปล่อยไปไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนั่นคือเราจะได้พลังบวกแล้วก็ทำให้สุขภาพเราจิตเรานะคะ เป็นอะไรที่มีความสุขปลดปล่อยแล้วก็เฟรชมากนะคะ ทุกคนกองที่สามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้มาส่องพลังงานให้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ